Thai PBS Podcast ขอเสนอนิทานเรื่องโอมเพียงน้องแมวจงมีชีวิต น้องๆจำกันได้ไหมเอ่ยที่น้องหมอนเคยเล่นของเล่นโดยไม่ดูแลรักษาจนเหล่าตุ๊กตาเคยคิดที่จะหนีออกจากบ้านมาแล้วตอนนี้น้องหมอนก็เล่นของเล่นอย่างทนุถนอมแล้วนะแต่ก็ยังคงมีเรื่องราวต่อจากนั้นจนได้ เรื่องราวจะเป็นยังไงไปฟังกันเถอะ ตอนนี้น้องหมอนกับตุ๊กตาสามตัวทั้งพี่หมีขนปุยพี่กระต่ายหูยาวและน้องหมูตัวอ้วนกำลังนั่งเล่นอย่างสนุกสนานในห้องนอนของน้องหมอนอยู่ว่าแต่เล่นอะไรกันนะ
ทุกคนเคยเล่นลูกหมูสามตัวกันไหมจ๊ะ มาเล่นลูกหมูสามตัวกันเถอะจ้า
อึดอึดดีเลย งั้นฉันขอเป็นลูกหมูตัวสุดท้องนะ
น้องหมูจองน้องเล็กไปแล้ว ฉันเป็นพี่คนโตให้ก็ได้ ส่วนเธอเป็นพี่รองให้ได้ไหมจ๊ะพี่หมี
ได้สิ ว่าแต่มันขาดอยู่คนหนึ่งนี่
อึดอึดขาดอะไรหรอ ลูกหมูสามตัว ก็ครบแล้วนี่นา
อืม อ๋อ หมาป่าไงล่ะ หมาป่าใจร้ายที่จะมาเป่าบ้านของเหล่าลูกหมูให้ปลิว
จริงด้วย แล้วจะหาหมาป่าจากไหนล่ะ อุดอุด
คราวนี้น้องหมอนจะเป็นหมาป่าให้นะ แต่ถ้าคราวหน้าต้องเล่นอะไรที่คนเยอะๆอีก จะทำยังไงดีล่ะ
ถ้าเรามีเพื่อนเพิ่มอีกก็ดีสิเนาะ
อืม นึกออกแล้ว เดี๋ยวน้องหมอนจัดการให้
ว่าแล้วน้องหมอนก็ไม่รอช้า หยิบกระดาษหยิบสีเทียนขีดขีดเขียนเขียนขยุกขยิกจนเหล่าตุ๊กตาทั้งสามต้องมามุงดู น้องหมอนกำลังทำอะไรนะ
น้องหมอนวาดแมวนี่นา
ใช่แล้วจ้ะ น้องแมว น้องหมอนวาดมาให้เป็นเพื่อนๆทุกคนไงจ๊ะ
แล้วเราจะเล่นด้วยกันยังไงล่ะ ก็น้องแมวเป็นรูปวาดนี่นา
เออ
อึดอึดเรามาร่ายคาถากันไหมเผื่อน้องแมวจะมีชีวิตขึ้นมานะ อึดอึด
ว้าว ความคิดดีนี่น้องหมู เราจะร่ายคาถาอะไรกันดี
นี่นี่ น้องหมอนมีคาถาเรียกแมวนะ น้องหมอนได้ยินจากที่โรงเรียนมา ว่าแล้วทุกคนก็ร่ายคาถาตามน้องหมอนนะ
ทั้งสี่จับมือกันเป็นวงกลมรอบๆกระดาษเพื่อนๆนึกออกไหมว่าน้องหมอนจะร่ายคาถาอะไร
นางมอนมีลูกแมวเมียวเรียกเมียวเมียวก็มา นางมอนมีลูกแมวเมียวเรียกเมียวเมียวก็มา
ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยอะ
นั่นสินะ
สสสวัสดีจ้า ว้าว
ทุกคนตกใจจนหงายหลัง อยู่ๆเจ้าแมวลายเส้นยึกยือก็ค่อยๆขยับปากพูดมือที่มีสี่นิ้วก็ขยับกระดุกกระดิกถึงตัวจะเป็นลายเส้นสีเทียนขยุกขยุยในกระดาษลีบๆแบนๆแต่ก็พยายามลุกขึ้นมาทักทายทุกคน
คาถาของพวกเราได้ผลล่ะอึดอึด
ชัยโย ในที่สุดพวกเราก็มีเพื่อนเพิ่มแล้ว
แบบนี้เราก็เล่นอะไรที่คนเยอะๆได้แล้วนะสิ
ใช่ใช่เราเล่นอะไรสนุกสนุกได้เยอะเลย มีเกมอะไรนะที่เราเล่นได้อีกอืม
ปกติแล้วถ้ามีคนเยอะๆน้องๆจะเล่นอะไรกันเหรอครับช่วยน้องหมอนคิดก็ได้นะ
รู้แล้วไล่จับไงล่ะ
ว้าวฉันชอบเกมนี้ที่สุดเลย
อืมแง่ละก็พี่กระต่ายวิ่งเร็วนี่นา
แมวก็เป็นสัตว์ว่องไวนะเพื่อนใหม่ของเราต้องชอบเกมนี้แน่ๆอึดอึด เหรอจ๊ะ งั้น เรามาเล่นกันเถอะจ้า
ชัยโย
แล้วเกมก็เริ่มขึ้นตุ๊กตาทั้งหมดวิ่งวุ่นไปทั่วห้องนอนส่วนน้องแมวที่เป็นกระดาษได้แต่ปลิวไปปลิวมาน้องหมอนเป็นคนไล่จับทั้งมุดใต้โต๊ะกลิ้งบนเตียงผ้าห่มผ้านวมก็ยุ่งเหยิงไปหมดน้องหมอนได้ทีวิ่งไล่ทันน้องหมูน้องหมูตกใจกระโดดจับหางพี่หมีพี่หมีตกใจดึงหูพี่กระต่ายพี่กระต่ายตกใจคว้าหางน้องแมวแล้วทุกคนก็ล้มตามกันเป็นพรวน ไม่มีใครบาดเจ็บทุกคนหัวเราะชอบใจและแล้วก็มีคนสังเกตเห็นบางอย่าง
เย้ยแย่แล้วน้องแมวหางขาด
อูดอูดแย่แล้วเมียวเมียว เมียวเมียว
ก็น้องแมวเป็นกระดาษนี่นา
ทุกคนใจเย็นก่อนเรามาซ่อมหางให้น้องแมวกันเถอะจ้า
น้องหมอนวิ่งไปหยิบเทปใสมาแปะหางน้องแมวทันที
ขอขอบใจจ้า เหมียวเหมียว
เกมนี้อันตรายเกินไปสำหรับน้องแมวเราเปลี่ยนเกมกันดีกว่า
อืมซ่อนแอบดีไหมน้องแมวน่าจะซ่อนเก่งนะ
จริงด้วยตัวบางขนาดนี้ไม่มีใครหาเจอแน่
เออเหรอจ๊ะ งั้น เรามาเล่นกันเถอะจ้าเย้เย้
เย้ เย้
และแล้วเกมใหม่ก็เริ่มต้นขึ้น น้องหมอนเป็นคนหา ปิดตานับหนึ่งถึงสิบเหล่าตุ๊กตาหาที่ซ่อนเร็วไว พี่หมีหลบข้างกล่องของเล่น พี่กระต่ายหลบในตู้เสื้อผ้า น้องหมูห่มผ้าห่มซ่อนตัวเองไว้ ส่วนน้องแมวตัวลีบแบนซ่อนอยู่ในช่องว่างเล็กๆระหว่างโต๊ะและกำแพงซ่อนเนียนที่สุดในบรรดาของเล่นทั้งหมดเลย
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ จะหาแล้วนะ
น้องหมอนเจอน้องหมูก่อน จากนั้นก็เดินไปที่กล่องของเล่น เจอพี่หมี เปิดตู้เสื้อผ้า เจอพี่กระต่าย เหลือน้องแมวตัวสุดท้าย ที่หายังไงยังไงก็ไม่เจอ
น้องแมวซ่อนเก่งจริงๆเลยนะ
เพราะเป็นกระดาษไง อุดอุด
น้องแมวจ๋า น้องแมวชนะแล้ว น้องแมวออกมาเถอะจ้า อ้าว ทำไมน้องแมวไม่ออกมาล่ะ
เหมียวเหมียวช่วยด้วย ช่วยด้วย
ทุกคนหันซ้ายหันขวา ได้ยินเสียงดังมาจากซอกกำแพงนั่นเอง
น้องแมวเกิดอะไรขึ้น
ฉันตัวรีบบางเกินไป ตอนนี้ตัวติดกับผนังแล้ว ขยับไม่ได้ ช่วยด้วย ช่วยด้วย
แย่ละซอกตรงนี้ก็แคบซะด้วยจะช่วยยังไงดีล่ะ อืม
อืม รอก่อนนะจ๊ะ ขอน้องหมอนแปลงร่างเป็นหมาป่าใจร้ายแป๊บหนึ่ง
อะไรนะเหมียว
นั่นสิ อะไรนะ
ฮึบ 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 ฟู ฟู
อ๋อ เป่าลมแบบหมาป่าในเรื่องลูกหมูสามตัวนี่เอง น้องหมอนฉลาดจริงๆ น้องแมวปลิวออกมาตามลมเลย
เย้ ออกมาได้แล้วเหมียวเหมียว เย้เย้
เย้
เย่เย่
เย้
เย้
แต่สีหน้าน้องแมวเหมือนจะดีใจไม่สุดนะ
เป็นอะไรไปจ๊ะ น้องแมว
ฉันว่า ฉันไม่เหมาะจะเป็นของเล่นหรอกจ้าเล่นกับพวกเธอแล้วจะทำให้เดือดร้อนฉันเป็นภาพวาดขอฉันเป็นกระดาษนิ่งๆเหมือนเดิมเถอะจ้าเหมียวเหมียว
เอางั้นเหรอ
ทุกคนก็มีสิ่งที่เหมาะกับตัวเองเนาะเราไม่ต้องฝืนเป็นสิ่งที่เราไม่ถนัดก็ได้
ใช่ใช่ อึดอึด
เข้าใจแล้ว งั้นทุกคนมาร่ายคาถากันอีกรอบเถอะจ้า
ทั้งสี่จับมือกันเป็นวงกลมรอบภาพวาดน้องแมวอีกครั้งแล้วร่ายคาถาพร้อมกัน
น้องหมอนมีลูกแมวเหมียวเรียกเหมียวเหมียวก็ไป
แล้วน้องแมวก็กลับไปเป็นภาพวาดธรรมดาอีกครั้งวันนี้ทุกคนได้เรียนรู้ว่าเราทุกคนแตกต่างกันไม่ว่าจะเป็นน้องหมอนเหล่าตุ๊กตาหรือภาพวาดน้องแมวก็ดีทุกคนย่อมมีสิ่งที่ทำได้ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วเราไม่ควรฝืนให้เพื่อนๆทำตามที่เราต้องการทุกเรื่องนะครับน้องๆเองก็อย่าลืมนะสำหรับคืนนี้เราไปนอนกันดีกว่าน้องหมอนกับเหล่าตุ๊กตาเองเล่นเสร็จก็ไปนอนกันแล้วนะราตรีสวัสดิ์จ้า